สวัสดีพี่สองเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้หาใส่กระตาหรอกค่ะหาใส่เสื้อกระตาพันเดี๋ยวลงมาซ้อมเบิ่งซื่อๆ
นี่ ครับนี่เห็ดรวมเด้อครับ
นี่พามาเก็บเห็ดรวมค่ะ
นี่เห็ดไข่โอ้เห็ดไข่แล้วอุ้ยขาเห็ดกับแป้งเด้อครับนี่ขางามใหญ่ๆเลยครับ นี่อีกสองครับนี่ เฮ้ยสาม ไข่เขียวครับ นี่ระโงกขาวครับ มึงเมื่อยบ่
เมื่อยเลยดิ
ตัดขาเลย ยังดีอยู่ ไข่เขียวอีกครับ อุ้ยงามๆเลยเนาะ โงกอีกแล้วครับ มีแต่ดอกบาน ตัวนี้บานงามครับนี่แข็งดีอยู่ครับนี่
ให้เขาแปลงค่ะ เห็ดแดงค่ะ
พี่นี่เก็บเห็ดรวมเด้อพี่น้องจะได้เห็ดหยังเนี่ย เห็ดไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวกระดอกงามงามค่ะพี่น้องหักหักแยกห่าง
เมียน บ่ถือฝน
ไม่ค่อยเห็นแบบเลี่ยงเลี่ยง
ไข่เขียวอีกดอกครับ จิกครับ โอ้ เห็ดน้ำหมากครับ
เห็ดแดงดอกยังไงงาม
ดอก ใหญ่เลยเนาะ
แม่น ดูสิ
ไปพุ่นนี้ครับ เฮ้ยมา นี่พี่น้อง ใหญ่ๆงามๆเลย พุ่นนี้ครับไป นี่ครับ นี่หาดอกครับมองนี่ ไป สอง สองดอก นี่ครับ เห็ดแดง ดอกงามเนาะ
ตัวนี้ก็ได้
ได้ปะ
เอาแป้งค่ะพี่น้อง
รวมล้วนๆครับ
ดอกไงค่ะ
ไปแกงกินคือสิแสบเนาะ
รวมเม็ดรวมเม็ด
แมนไปพี่ครับ นี่ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆเลยโอ้ยผุบ่ได้ครับ
เออ ดอกพุ
เอาคู่นี้ก็ได้ครับ
คู่นี้ก็เมื่อยเพราะคู่นี้แหละ
โอ้โห
โอ้ย
หลายแต่บ่ได้ไปมามึงคู่นี้มันสิได้บ่
โอ้โอ้
บ่ได้สองคู่แล้วพี่น้อง คู่นี้ได้อยู่ นี่ขาวครับ ปวกจิกครับ งามครับเนาะดอกปวกจิกครับ
ถอดได้ง่ายแฮง
แม่นดินมันหลวมเนาะ
รัวปกจิก
งามตัวนี้กำลังจูมงามเลยไข่เขียวครับ นะเห็ดปัวข้างหลังด้วยบัด เอาปวกจิกอีกครับปวกดอกเดียว ไว้เก็บเห็ดข้าวแป้งมานี่เป็นหมูเลย เป็นหมูเลยครับมองนี้พายพุ่นครับ เห็ดข้าวแป้ง หรือว่าเห็ดขาวดินเนาะพี่น้อง
แม่นแกงเสียเพื่อกัน
ครับแกงเสียบดอกใหญ่ครับมองนี้ ใหญ่แข็งดีครับดอกหนาครับ
ตัวนี้ของกินค่ะ
เหลือแต่ใบไปพุ่นครับสอง ครับ อุ้ยนั่นดึงอันนี้เห็ดปวก ปวกจิกหน่อย ดอกนึงครับ พอยังเลย
ปวกเหลือง
ระโงกเหลืองนะ ระโงกเหลืองครับสองครับ
ดอกบาน
ดอกบ้าน อีกสองครับ
สองดอกค่ะ
มีสามหัวเด้อครับจุ่มเพิ่น จุ่มหนึ่ง
เฮ้ย
หักบ่เป็นหยังครับ
ขาหน่อย
ไป เอาจุ่มครับบัดนี้ จุ่มงามๆ นี่ ดอกพี่น้อง ดอกใหญ่ครับตัวนี้
งามเลยค่ะไข่เขียว งอขาวค่ะ
โอ้ยมีสองด้วยครับพวกนี้
ข้างหลังโผล่เนาะ
มันมัน
ลองเหลือง
นะ ไปพี่ครับ อีกดอกนึง
ดอกนี้ก็จะแม่นหน่อยเนาะ
เป็นในดินครับเป็นบางหม่องบางหม่องก็ใหญ่ บางหม่องก็น้อยครับ เห็ดปัวครับ ดอกเดียวดึงเลยปะคือสีส่ง
ได้อยู่เพราะว่าขาบ่สมบูรณ์
ขาดเลย
เหลืองค่ะ
จิกเนาะ
ดึงเอาเลยไข่เขียวค่ะ
ไข่คูครับ
จะเป็นไงครับ อันนี้ตด เห็ดผึ้งตดหรือว่าเห็ดผึ้งขี้จวก
จุ่มงาม
ระโงกเหลืองค่ะ
ยางไงเลยคู่นี้ ซุปเปอร์อยู่ในกระได <laughs> ตัวมันงามครับนี่ เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่เขียวครับ มีสองครับตรงนี้นี่ เอ้ยได้หลายยัง โอ้ได้หลายแล้วครับ
เกือบเต็มตาละ
เกือบเต็มแล้วครับโอ้ยนี่
สองของเรา
เห็ดรวมเด้อครับนี่
ที่แรกว่าสิบ่อันนี้ดอกค่ะแต่ว่าเลี้ยวๆเบิ่งเห็ดมันคือสิพอได้อยู่ไหมคะก็เลยย่างต่อเนาะพี่น้องแล้วก็ได้อีหลี
แม่น แม่นครับนี่เกือบเต็มแล้ว
จิกเขาก็ได้หลายแฮง
เห็ดละโงกก็ได้ครับหมานสู่เห็ดครับเก็บเห็ดรวมครับ
มันๆค่ะกระตานี้เห็ดรวมไป
ไปหาแกงกินเนาะแกงกินเว้นแกงกินง่ายครับพี่น้อง
นี่เขาไปออกเนาะ
แม่น
ไปตรงนี้เลย
ไปเลยครับ ป่ากระห้องครับออกจากป่าก่อนเด้อพี่น้องโอ้โอ้โอ้ของใหม่ครับ ไปของใหม่มึงนึงนี่
อันนั้นมันเห็ดอีหยังเห็ด
ไป
ได้เบื่อบ่
แม่น
นะเอาไปกินให้เรา
ไปหาทางออกก่อนพี่น้องนะเห็ดไข่
ก็บินมาคือนกเจ้านี่แหละค่ะ
อยู่ขอบทางเลยพี่น้อง
ถ้าสิออกไปย่างน้ำมันทางก็พอ
เห็ดปวกจิกนำเด้
ใช่หมองเลย
พี่
ค่ะพี่น้องนี่ EP 2
โอ้ยงามคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง
มินิโดเรมีของเราคือเก่าค่ะ งามสวยงามค่ะ ตัวนี้มีหลายหลากหลายชนิดนะคะ มีเห็ดไข่เห็ดละโงกกับเห็ดแดงเห็ดขาวนะคะ มีเห็ดปวกจิกนะพี่น้อง <laughs> เห็ดปวกจิกนี่ได้หลายดอกเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณที่มาย่างป่าเป็นหมู่กันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมานๆวันนี้ เบิ่นสองตาไปเลย